ครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นการอธิบายการใช้โปรแกรมนะครับ จี๋มุ๊ยเต๋าเสี่ยวนะครับ การใช้โปรแกรมนะครับจี๋มุ้ยนะครับ ก็จะมีหน้าหลักๆนะครับที่สำคัญอยู่นะครับทั้งหมดนะครับอยู่ 3 หน้านะครับ ก็คือหน้าปัจจุบันที่ผมแสดงให้เห็นก็คือหน้าที่เป็นทั้งหมดก็คือ 12 เรือนนะครับ ก็คือสามารถที่จะเป็น 12 ช่องทางนี้นะครับ แล้วก็หน้าที่แสดงการกำหนดวันเกิดนะครับ โดยที่เราจะสามารถที่จะเข้าไปกำหนดวันเกิดได้นะครับ จากหน้าที่เป็น 12 ช่องทางด้านขอบตรงนี้ได้ด้วยการกดนะครับ ตรงช่องใดช่องหนึ่งก็ได้นะครับ มันจะสลับกันขึ้นมาให้นะครับว่าเป็นการแสดงว่ามีชื่อแล้วก็วันเกิดนะครับ เป็นเพศนะครับ แล้วก็หลักดวงคืออะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้เป็นการกำหนดนะครับ ในส่วนของวันเดือนปีเกิดเข้าไปนะครับ โดยเมื่อผมกดไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันก็สลับไปเรื่อยๆ ถ้าสมมุติว่าเราได้ชื่อแล้วก็วันเกิดขึ้นมาเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะกำหนดในวันเกิดของเรานะครับเองได้นะครับ โดยกดที่ตรงตัวตรงสี่เหลี่ยมตรงกลางนี้นะครับ เมื่อกดเลือกแล้วนะครับ ก็จะกลับมาที่หน้าที่เป็นการกำหนดวันเกิดนะครับ โดยที่เราสามารถที่จะกำหนดวันเดือนปีเกิดของเรานะครับ ก็ตรงตัว C เนี่ยจะเป็นปฏิทินทางสุริยคตินะครับ ก็จะสามารถที่จะกำหนดวันเดือนปีเกิดนะครับ ตามข้างล่างนี้คือเดือนเกิดที่เราเลือกนะครับ แล้วก็วันเกิดที่เราเลือกตามข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมเกิดในวันที่ 10 นะครับ สิงหาคมนะครับ แล้วก็ตัวพศนะครับ ในปุ่มนี้ ก็สามารถที่จะเลือกพศเพื่อที่ขยับนะครับ ได้นะครับว่าเกิดในพศที่เท่าไหร่นะครับ โดยที่นะครับบางท่านเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะปรับเป็น ปฏิทินทางสุริยคติได้ จากสุริยคติเนี่ยเป็นจันทรคติก็คือตัว L นะครับก็คือ Lunar Calendar ได้ก็คือกดที่ตัว L นะครับก็สามารถที่จะปรับว่าเป็นเดือน 6 ของจีนนะครับแล้วก็วันที่ 21 นี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับก็คือ อย่างสมมติเดือน 6 ของจีน วันที่ 21 ก็คือ 10 สิงหาเนี่ยนะครับถ้าเป็นสุริยคติก็จะเป็นวันที่ 10 นะครับ 10 สิงหานะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะดูได้ทั้งสุริยคติและจันทรคตินะครับส่วนตัว H ก็คือเป็นการแสดงนะครับ ในส่วนของนะครับธาตุเหมือนกันนะครับก็คือตัว H2 นี่คือเป็นธาตุไม้นะครับอันดับที่2นะครับแล้วก็ E10 ก็คือเป็นธาตุทองนะครับอันดับที่ 10นะครับ ซึ่งเราสามารถที่สังเกตจากตัวสีของตัวอักษรเนี่ยนะครับบ่งบอกถึงความเป็นธาตุนั้นๆได้นะครับ นี้พศที่เกิดนะครับตัวพศเนี่ยจะสามารถที่สลับปรับเปลี่ยนได้โดยการกดตรงฟังก์ชันพศก็จะเป็นตัวคศนะครับโดย สามารถสลับกันได้นะครับแล้วก็เมื่อเราเลือกที่จะใช้ว่าจะขยับพศนะครับถ้าเป็นแต่ละปีนะครับเราก็ จะขยับลูกศรทางด้านขวามือนะครับ ขยับนะครับทางด้านขวามือก็จะสามารถที่จะ เลื่อนในปีเกิดของเรานะครับ ส่วนถ้าขยับทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นการลดจำนวนของพศลงนะครับ ครับ ต่อมาก็คือ-10นะครับปุ่ม-10ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการเลือกพศให้ลบ10จากเดิมนะครับเช่นตอนแรกเป็น 2506 นะครับก็จะกลายเป็น 2496 นะครับลบไป10 ปีนะครับ ส่วนถ้าสมมุติว่า เราต้องการที่จะเพิ่มเป็น10 ปีเราก็จะไปกดที่ตัวเลขบวก10นะครับก็จะเพิ่มจาก ปี 2501 นะครับเป็นปี 2511 นะครับ เมื่อเราเลือกวันเกิดนะครับ เราก็จะมาเลือกในจุดนี้นะครับ ครับสมมุติว่าผมเกิดในวันที่ 10 สิงหา 2511 นะครับ แล้วก็เวลาเท่าไหร่นะครับก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับเช่นเกิดในเวลานะครับ 18.30 น.นะครับก็จะกดเลือกนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ให้กดตกลงนะครับ แล้วกดตกลงอีกครั้งหนึ่งก็แล้วก็สามารถที่จะบันทึกชื่อของเราได้นะครับก็ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนชื่อของเราได้จากจุดนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับจะต้องกำหนดเป็นเพศชายแล้วก็เพศหญิงด้วยนะครับ ส่วนที่3ก็คือ การที่มอง นอกจากที่เป็น12ตารางเนี่ยมุมมองอีกอย่างนึงก็คือมองแค่เป็น4ตารางนะครับ มองแค่เป็น4ตารางเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของตำแหน่ง4แม่ธาตุนะครับ ว่าต้องการให้แสดง4แม่ธาตุเป็นนะครับ ตรงตัวนี้นะครับก็คือเรือนสุขภาพเรือนการงานเรือนพ่อแม่นะครับ ถ้าเราต้องการปรับเปลี่ยนเป็นสีคุ้นคลังอะไรต่างๆสามารถที่จะกดสลับกันไปมาได้นะครับ ตำแหน่งของตรีโกณนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของสี่พหะก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ เมื่อเราทราบแล้วนะครับเราก็ จะสามารถที่จะกำหนดนะครับ หน้าหลักๆได้นะครับ นะออกเป็นทั้งหมด3หน้าด้วยกันครับ12เรือนนะครับการกำหนดวันเกิดนะครับเราสามารถที่จะทำได้แล้วก็การกำหนดเป็นมุมมองเป็น4อันนะครับก็คือมุมมองเป็น4หลัก นะครับตามนี้นะครับ สามารถขยับปรับเปลี่ยนกันได้นะครับทีนี้สิ่งที่น่าสนใจของตัวจีมุ้ยนะครับก็คือการแสดงในส่วนของ วัยจรนะครับว่าสมมุติว่าเราต้องการให้แสดงวัยจรนะครับจาก10ปีนะครับเราก็จะมากด นะครับตรงตัวที่เป็น เหมือนกับกระดาษแล้วก็มีเขียนขีดสีน้ำเงินทางด้านล่างตรงนี้นะครับกดลงไปนะครับมันก็จะปรับเปลี่ยนขึ้นมานะครับ สมมุติว่าผมกดตรงนี้ขึ้นมาก็สามารถที่จะบอกในเรื่องของวัยจร10ปีได้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะ เลือกนะครับ นี่ครับก็กดเลือกเป็นวัยจร10ปีมันก็แสดงขึ้นมานะครับเสร็จแล้วถ้าสมมุติว่าเราต้องการในส่วนของปีจรนะครับเราก็มากดเลือกตรงนี้ ซึ่งเป็นปุ่มที่เป็นตัว สีน้ำตาลขีด3ขีดด้านบนของแผ่นกระดาษสีเขียวนี้นะครับเราสามารถที่จะกดเลือกได้นะครับ ก็อยากให้แสดงเป็นอายุจรนะครับปีจรนะครับ แล้วก็
กรุงเทพโทรศัพท์
ในส่วนของ ครับในส่วนของการที่จะให้แสดงในส่วนของปีจรนะครับเรากดที่นะครับเครื่องหมายกระดาษที่ทางด้านล่างแล้วก็มีขีดสีน้ำตาล3ขีดอยู่ทางด้านบนนี้นะครับเมื่อกดลงไปนะครับมันก็จะแสดงนะครับรูปนี้ขึ้นมาให้นะครับเราก็สามารถที่จะเลือกเป็นอายุจรนะครับก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นปีจรนะครับก็คือเป็น2ปี 2500นะครับ54 55หรืออะไรต่างๆพวกนี้ก็สามารถที่แสดงออกมาได้นะครับ หรือว่าถ้าเราต้องการที่จะกดเลือกนะครับในส่วนของเดือนและวันจรก็สามารถที่จะกดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะขึ้นมาให้นะครับ ทีนี้ในส่วนของเวลาเนี่ยเราได้ทราบไปแล้วว่าปีจรนะครับ10 ปีนะครับอายุจรแล้วก็ปีจรในแต่ละปีเป็นยังไงนะครับ เราก็ยังสามารถที่เรื่องต่อมาที่น่าสนใจคือเรื่องของการแสดงดาวนะครับว่าเราจะให้แสดงดาวนะครับในจุดไหนบ้างนะครับถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้แสดงทั้งหมดนะครับเราก็กดข้างบนนะครับว่าแสดงทั้งหมดนะครับก็จะขึ้นมาให้นะครับว่าดาวทั้งหมดในเรือนต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ หรือว่าจะให้แสดงที่เป็นเฉพาะดาวหลักก็ได้นะครับ ก็จะแสดงให้ขึ้นมานะครับหรือว่าจะให้แสดงในส่วนของดาวเสริมนะครับก็มีดาวเสริมที่ดีนะครับดาวเสริมที่ไม่ดีนะครับก็ สามารถที่จะเลือกได้นะครับ หรือว่าจะให้แสดงที่เป็นดาวเสริมอื่นๆก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ในส่วนของการแสดงดาวนะครับ แล้วก็ สามารถที่สลับไปมาได้นะครับ ครับผม ทีนี้ในส่วนของการเปลี่ยนภาษานะครับก็ยังสามารถที่จะทำได้นะครับว่าเราต้องการให้เปลี่ยนจากภาษาไทยนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็กดที่ปุ่มนี้1ครั้งนะครับหรือว่าถ้าจะเป็นภาษาจีนนะครับก็กดอีก1ครั้งนะครับผมก็จะเป็นภาษาจีนนะครับแสดง ดาวออกมาให้เห็นนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราอยากที่จะรู้รายละเอียดของดาวในแต่ละดวงนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับสมมุติว่า ผมจะเลือกที่ดาวหลักนะครับแล้วก็อยากให้ ดาวตรงนี้เนี่ยแสดงออกมาว่า ดาวที่มีผลกับเราเนี่ยนะครับคืออะไรก็กดตรงเทียงนี้ลงไปนะครับก็จะขึ้นคำอธิบายว่าเทียงนี้เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของ หรือว่าเทียนเหลียงเนี่ยนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้พรอายุยืนนะครับ ก็สามารถที่จะกดตรงนี้ได้นะครับ ครับในส่วนของการอธิบายการใช้โปรแกรมจีมุ้ยนะครับก็ได้จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ